สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเราจะนำไปแช่น้ำอันนี้ผ่านการแช่น้ำแล้ว1คืนนะครับ เราจะไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถั่วดำนะครับ ถั่วดำเราก็แช่น้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แช่น้ำมาประมาณ1คืนนะครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ ค่อยนำไปต้มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตาลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เกลือป่นนะครับ น้ำจืดคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็กะทินะครับ กะทิเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งไปทำในส่วนของราดข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ในส่วนของถั่วดำนะครับ แล้วก็เตยนะครับ เตยใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างข้าวเหนียวนะครับทำความสะอาดทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากให้ข้าวเหนียวมันใสนะครับ ล้างหลายๆน้ำนะครับ แล้วประมาณ 8-9 น้ำนะครับ ข้อเสียก็คือเปลืองน้ำนะครับ อันนี้เราก็ล้างข้าวเหนียวไปจนน้ำใสแล้วครับแล้วจะนำไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ เราก็ใส่เตยลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็นึ่งข้าวเหนียวนะครับ นึ่งไปสักประมาณ 40 นาทีครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมากลับนะครับ เดี๋ยวนึ่งอีกสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำราดกะทินะครับ เพื่อนำไปผสมกับข้าวเหนียวนะครับ ก็ใช้ประมาณครึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ กะทิเดี๋ยวแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ 20-30 กรัมได้ครับ เดี๋ยวเราก็คนไปสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคนไปก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกะทิกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ครับ เราก็เทลงไปนะครับ แล้วก็กะทินะครับ ที่เราเคี่ยวไว้จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ราดลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็คนข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิไปจนแห้งนะครับ เดี๋ยวเราก็ปาดให้มันนูนขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับใครมีที่ซีลก็ใช้ที่ซีลก็ได้นะครับ ใครไม่มีที่ซีลก็ใช้ฝาหม้ออะไรปิดเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างถั่วดำทำความสะอาดนะครับ เพื่อนำไปต้มนะครับ เราล้างจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำถั่วดำลงไปต้มนะครับ ต้มสัก 40 นาทีก็น่าจะสุกนะครับ ถั่วดำที่เราต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิที่จะผสมกับถั่วดำนะครับ เราก็เทกะทิลงไปนะครับ เดี๋ยวคนสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมคาร์เนชั่นลงไปนะครับ ใส่ไปจนหมดกระป๋องเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ หวานมากหวานน้อยก็ตามชอบนะครับ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยครับ แล้วก็เตยนะครับ จะได้มีความหอมนะครับ เดี๋ยวเราก็คนไปจนน้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้ว น้ำตาลละลายแล้วนะครับ เราก็นำถั่วดำลงไปนะครับ แล้วเราก็ต้มไปสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถั่วดำเราก็ต้มไปจนสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เมนูข้าวเหนียวถั่วดำเราก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ